ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยดิป้าได้มาเมื่อ ต้นปีนะครับ ได้มา พูดคุยผมว่าหลายท่านหน้าที่อย่างนี้ก็คงได้พบและได้ทราบถึงรายละเอียดของเมืองอัจฉริยะ หลายท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องใหม่หลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเขาเดินมาในระยะหนึ่งแล้วท่านได้ติดตามข่าว หลายเมืองเขา ได้มีการประกาศเป็นเมืองอัจฉริยะเฉพาะพื้นที่ไปนะครับ หลายแห่งด้วยกัน ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราอยู่ในแผน6.70เนี่ยครับที่ต้องมาดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาอัจฉริยะ ในเบื้องต้นเนี่ยทาง ดิป้าได้มาพบแล้วก็ได้มาให้คำแนะนำถึงการขับเคลื่อน เมือง อัจฉริยะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อให้เกิดการ บูรณาการร่วมกันครับในการที่จะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราโดยการนำเทคโนโลยีนะครับแล้วก็นวัตกรรมดิจิทัลเข้ามาสนับสนุน จังหวัดไปสู่การเป็น เมืองอัจฉริยะนะครับแล้วก็ในการจัดทำแผนนั้นก็ต้องให้มีความเชื่อมโยงนะครับกับแผนจังหวัดก็ดีแผนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแม้กระทั่ง กรอบใหญ่นั่นก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยทางดิป้าก็มาพบแล้วก็ นำแผนเรื่องของการส่งเสริม ดิจิทัลนะครับที่ นำมาเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการ ผู้บริหารเทคโนโลยีระดับสูงของกระทรวงต่างๆของจังหวัด พอผ่านความเห็นชอบเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปนำเสนอ ในที่ประชุมของ คณะกรรมการจังหวัดกบจ.จังหวัดซึ่งเป็นคณะใหญ่ก็ประกอบไปด้วยทั้งภาคราชการและเอกชนได้รับทราบ ถึงแผนการพัฒนาต่างๆอันนี้ก็เป็นใน2วาระของที่ทางดิป้ามาพบ สำหรับเป้าหมายที่เขาได้วางของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไว้ภายใต้แนวคิดก็คือ อยุธยานั้นเป็นเมืองมรดกโลกเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมือง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับเป็น เมืองที่น่าอยู่ นะครับน่าเรียนรู้แล้วก็น่าลงทุนอันนี้เป็นเป้าหมายที่เขาวางกรอบใหญ่ๆไป นะครับซึ่งก็ไปสอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดแผนพัฒนาท้องถิ่นของเราแม้กระทั่งในเรื่องของการพัฒนา เขตเศรษฐกิจใหม่ของเราเองที่ ขณะนี้ทางสภาพัฒน์ก็มากำหนดในโซนของเราเองเนี่ยนะที่หลายท่านก็เข้าไปช่วยกันในการประชุมปรึกษาหารือแล้วก็ปรับปรุงแผนนะที่พยายามที่จะยกระดับการพัฒนาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้าครับเป็นในลักษณะของเขตเศรษฐกิจนะครับที่พวกเรารู้จักกันในเดิมก็พวกคล้ายๆกับ EEC เนี่ยนะครับแต่ว่าของเราจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะว่าทิศทางของเราในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้มีความจำเป็นครับที่ต้องมา ดูในเรื่องของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะนะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญและจำเป็นนะครับต่อไปในภายภาคหน้าหรือต้องยิ่งในอนาคตนะครับถ้าเราไม่มีการเตรียมในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็จะไม่ทัน นะโดยต้องยิ่งของอยุธยาของเราเนี่ยมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านเศรษฐกิจสังคมหรือด้านอื่นๆเนี่ยเราพัฒนาแบบก้าวกระโดดต้องใช้คำนี้ มีโอกาสไปเยี่ยมพบปะกับผู้ประกอบการในสถานประกอบการหลายแห่ง โครงการที่ขณะนี้จังหวัดจัดอยู่เนี่ย ได้มีโอกาสไปพบกับผู้ประกอบการ หลายที่นะครับหลายแห่งเนี่ยเขาได้มีการปรับนะครับในเรื่องของการกระบวนการทำงานในเรื่องของการบริหารงานบุคคลในเรื่องของอะไรต่างๆของเขาเนี่ยไปไกลแล้ว ในส่วนราชการเราเองเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยเราล้าหลังไปมากตามไม่ทันเลยนะครับพอไปฟังแล้วตื่นอกตื่นใจนะครับในเรื่องของการพัฒนาของภาคเอกชนเขาเนี่ยนะครับนั่นจึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมต้องพากันไปพบเพื่อจะไปรับฟังสภาพปัญหาของเขาในหลายๆเรื่องเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดขัดในเรื่องของระเบียบกฎหมายก็ดีในเรื่องของติดขัดในเรื่องของตัวบุคคลก็ดีครับพวกเรานั้นในฐานะของคนที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการเราก็ต้องยึดในเรื่องของระเบียบกฎหมาย แต่ในหลายๆเรื่องเนี่ยระเบียบกฎหมายที่เราทำมันล้าหลังซะจน บางฉบับเนี่ย 40-50 ปี มันก้าวตามไม่ทันก็เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะไปพบบางเรื่องก็ ทำไม่ถูกต้องในหลายๆอย่างแต่มันเป็นความจำเป็นที่ในสถานการณ์ปัจจุบันก็ต้องทำแบบนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองในเรื่องของการพัฒนาบุคคลบุคลากรที่เขาถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดของการทำงานใน ทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคราชการหรือภาคเอกชนต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ แม้กระทั่งการพูดคุยในเรื่องของค่าแรงอะไรต่างๆที่ถกเถียงกันเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำอะไรต่ออะไร หลายคนเนี่ย ได้รับทราบจากการ ผู้ประกอบการ นะครับเราไปหลงกลกับว่าเรื่องของต้องมีค่าแรงขั้นต่ำอะไรต่ออะไรแต่พอไปฟังก็จริงๆแล้วบางที่ ไม่ติดยึดกับเรื่องค่าแรงเลยครับ นะครับเขาบอกว่าค่าแรงเนี่ย ขอให้พออยู่พอกินได้แต่เรื่องของสวัสดิการสำคัญกว่า กลับกลายเป็นเรื่องนั้นไปชิมไหม มีความต้องการแม้กระทั่งจะเสนอให้ยกเลิกเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำแต่ไปเพิ่มเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนงานที่อยู่ในสถานประกอบการ การดูแลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล การดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่างๆการศึกษานะครับยามเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมี โรงพยาบาลรองรับโดยเฉพาะอะไรต่างๆของต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ในเรื่องของการดูแล อาหารการกิน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ หลายสถานประกอบการเนี่ยเขาก้าวหน้าไปถึงขนาดไปดูแลคนในครอบครัว นะครับหลายแห่งเลยนะไปดูแลคนในครอบครัวที่เป็นบุคลากรของเขา ได้สอบถามเขาว่าแล้วคนงานของเขาที่อยู่นานๆครับนานเท่าไหร่บางท่านนั้นอยู่ 40-50 ปี เขาบอกของเขาเนี่ยอยู่ส่วนใหญ่แล้วอยู่เกษียณ ไม่ออกกลางคัน นะแล้วมีปัญหาเรื่องค่าแรงเรื่องสหภาพบอกไม่เคยมีเลย นะครับเพราะว่าเขาไปเน้นในเรื่องของการดูแลสวัสดิการ อันนี้ก็เป็นทิศทางที่มันนำมาแลกเปลี่ยนพอเราไปสอบถามในเรื่องของ ตัวของคนงานเองคนงานก็พึงพอใจ มีความพึงพอใจมากกว่ากับในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเพราะว่าออกไปแล้วบอกว่าถึงแม้ออกจากที่นี่ไปไปอยู่ที่ใหม่ได้ค่าแรงเพิ่มอีก100 บาทหรือ200 บาท นะครับแต่คุณภาพชีวิตไม่เหมือนเดิม ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะเพิ่มมากเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะได้มีโอกาสไปพูดคุยในหลาย ๆ เรื่องอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ค้นพบนั่นก็คือในเรื่องของการติดต่องานของราชการ การที่เขาจะมาประกอบกิจการกับเรา ในหนึ่งเคสเนี่ยนะหรือจะตั้งโรงงานหนึ่งแห่งต้องติดต่อส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ20-30 แห่งท่าน นะฮะยิ่งจะทำกิจกรรมที่มีความซับซ้อนนะ ต้องเดินทางมาต้องไปดำเนินการต้องใช้เวลาถึงเกือบ2 ปีนะท่าน แต่ท่านบอกต้องใช้เวลาเกือบ2 ปีกว่าจะก่อร่างสร้างบริษัทขึ้นมาหรือว่าโรงงานขึ้นมาได้ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการ ก่อตั้งนานมากกว่าเครื่องจักรตัวแรกจะเดิน ไม่ว่าจะติดขัดในเรื่องของ ทุนก็ดีติดขัดในเรื่องของระเบียบ ข้อจำกัดของเรื่องของผังเมืองข้อจำกัดในเรื่องของพรบควบคุมอาคารของเราติดขัดในเรื่องของอะไรต่างๆกำแพงอะไรต่างๆมากมาย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความทันสมัยใหม่ที่ตอนนี้ที่เราต้องรับรู้รับทราบ ในเรื่องของกระบวนการผลิตในเรื่องของคาร์บอนเครดิต นะครับในเรื่องของ คาร์บอนอะไรต่างๆที่มันกำลังเกิดปัญหาอยู่ในขณะนี้ นะครับเพราะว่าเรือนกระจกอะไรต่างๆอีกหน่อยมันจะส่งผลไปถึงเรื่องของการส่งออก นะครับถ้าเราไม่มีมาตรการหรือไม่มี วิธีการในการผลิตที่ไปลดในเรื่องของการที่จะไปทำร้ายสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเขาตื่นตัวไปกระทั่งในเรื่องต่างๆเหล่านี้ในขณะที่ในส่วนของเราเองเนี่ยตาม วันก่อนได้คุยกับทาง เกษตรนะเรามีผืนนาอยู่หลายแปลงเหมือนกันขณะนี้เริ่มจะขายคาร์บอนเครดิตแล้วนะครับ เริ่มที่จะขายแล้วนะครับเมื่อวานนี้ท่านปลัดกระทรวง ได้สรุปความสำเร็จของในเรื่องของการ บริหารจัดการในเรื่องของขยะที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทั่วประเทศเนี่ยได้ช่วยกันในเรื่องที่จะ ดำเนินการลดขยะที่ต้นทาง วันนี้เราก็ประกาศให้ทุกท่านรู้ว่าเราสำเร็จมาพอสมควรแล้วในหลายๆส่วนอยุธยาเราเองก็เช่นเดียวกันนะครับเรามี ในเรื่องของการทำในเรื่องต่างๆเหล่านี้ เมื่อวานนี้ผมก็ไปเยี่ยมอบต.ที่ทับน้ำก็ไม่ทราบวันนี้ทับน้ำมีเข้ามาในนี้ ทับน้ำไม่มี รถขยะ เพราะฉะนั้นก็ประหยัดในเรื่องของเจ้าหน้าที่ เวลาจัดการเรื่องขยะไปได้มาก ทับน้ำพยายามบริหารจัดการคล้ายๆกับที่ลพบุรีที่โป่งธนูหรือที่หลายๆแห่ง นะครับในจังหวัดของเราเองก็มีหลายที่พยายามดำเนินการให้ไปสู่ ถึงขั้นนั้น นั่นก็คือ ทำขยะให้เป็นศูนย์เลย Zero Waste ที่เราบอกกันพูดถึงนะครับ ก็คือในเรื่องของการเริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดแยกที่ต้นทางเลยเปียกไปทางหนึ่งแห้งไปทางหนึ่ง แห้งแล้วยังแยกออกอีกเป็นขวดเป็นเหล็กเป็นโลหะเป็นอะไรต่ออะไรนะครับ ในส่วนของเปียกก็ลงถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่ขณะนี้องค์กรปกครองท้องถิ่นได้ช่วยกรุณาไปรณรงค์ของเราใน 90% นะฮะของจำนวนครัวเรือนของเรา 300,000 กว่าครัวเรือนอยุธยามี 90% กว่าครับที่มีถังขยะเปียกลดโลกร้อนเพราะฉะนั้นอาหารเศษอาหารที่ไม่ได้รับประทานแล้วไปลงในนี้หมด ก็ต่อยอดไป เป็นปุ๋ยนะครับไปทำในเรื่องของโครงการปลูกผัก นะไปเรื่องของการประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการบริโภคผัก สนองโครงการ ของพระนิธิถานะครับบันนีลาปลูกผักกินเองครับซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆนอกจากลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพปลอดสารพิษเพราะเราปลูกเองใช้วัตถุดิบของเราเองอะไรอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งเขาขนาดนี้เนี่ยได้ พูดถึงเรื่องของ นอกจากไม่มีขยะแล้วเนี่ยบางแห่งเนี่ยนะ ตอนนี้กกธนูของลพบุรีเขาไม่มีขยะเพราะอะไรนะ ไม่มีธนาคารขยะก็ไม่มีขยะมาให้นะครับหมดเลย นะครับ ขยะทุกชิ้นเขามีค่ามากๆเลยนะครับ เปียกอย่างที่บอกไปคำนั้นพอแห้งเสร็จปุ๊บเอามาส่งที่ธนาคารขยะพอส่งที่ธนาคารขยะเสร็จก็ เอาไปขายก็ทำเงินสะสมไว้ในกองทุนเขา ผมจำไม่ได้ว่าสุดท้ายเนี่ยตอนนี้กองทุนฌาปนกิจเขาเนี่ยจ่ายเท่าไหร่ตอนผมออกมาเนี่ยถ้ามีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเนี่ย นะครับ กองทุน ธนาคารกองทุนเขาเนี่ยให้เงินประมาณ 80,000 บาท 80,000 บาท นะหรืออยุธยาของเราก็เนี่ยนอกจากทับน้ำแล้วก็มี ที่วันก่อนไปที่บ้านโคน นะครับก็ทำในลักษณะแบบนี้แล้วปีนี้เขาก็เอาเงินจากลักษณะแบบนี้ที่ไปเข้ากองทุนเนี่ยเอามาทำในเรื่องของ คุณภาพชีวิต ก็ไปออกในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำประกันภัยรถจักรยานยนต์ ก็ได้มาจากกองทุนของ การดำเนินการในเรื่องของการจัดการเกี่ยวข้องกับขยะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะยกให้นะให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบได้แลกเปลี่ยนกันว่าขณะนี้นั้นในหลายๆมิตินั้นเราเองก็พยายามที่จะพัฒนาไป สู่การเป็นพื้นฐานของในเรื่องของการเป็นเมืองอัจฉริยะเมื่อสักครู่ได้คุยกับทางคณะวิทยากรอาจารย์ก็ประทับใจอย่างก็คือหลายท่านอาจจะมองเรื่องของเมืองอัจฉริยะเป็นในเรื่องของตัว เล็งเป้าไปที่ตัวนวัตกรรมกับตัวดิจิทัลอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วกระบวนการเมืองอัจฉริยะจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องเริ่มที่ตัวบุคคล ต้องเริ่มที่ตัวบุคคลเพราะทรัพยากรบุคคลนั้นเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าและ ทรงพลังมากที่สุดอย่างที่ผมนำเรียนให้ท่านฟังว่าบริษัทเอกชนหลายๆบริษัทเนี่ยขณะนี้ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก สวารอฟสกี้ โอสถสภาอะไรต่ออะไรเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปดูท่านเชื่อไหมครับว่า ในสถานประกอบการเขานั่นมีสถานที่ออกกำลังกายนะครับมี weight training มีอะไรต่างๆครบทุกชนิดเลยนะ เหมือนกับ ฟิตเนสที่อยู่ตามโรงแรมหรือตามสถานที่ออกกำลังกายใหญ่ๆมีครบเลยครับเพื่อบริการให้กับเจ้าหน้าที่และพนักงาน มีห้องสำหรับเล่นดนตรี ห้องเล่นดนตรีนี้ไม่ใช่ห้องธรรมดานะครับมีกีตาร์มีเบสมีอะไรต่ออะไรครบถ้วนทุกชนิดมีกลองมีอุปกรณ์การเล่นดนตรีครบถ้วนหมดเลยครับ ใครว่างมาเล่น ห้องน้ำนะครับ เหมือนไปที่พารากอนเลยครับ ห้องน้ำนะห้องส้วมเนี่ย โทษนะฮะเข้าไปปัสสาวะเนี่ยยืนแล้วไม่อยากออกเลยครับเย็นสบายมีเพลงให้ฟังด้วยนะกลิ่นหอมมากนะฮะ นี่คือการพัฒนาของ ภาคเอกชนเขาที่ไปไกลมากนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้อย่างที่ผมพยายามแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ให้ทุกท่านได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องพัฒนาและเปลี่ยนไปนะครับอีกครั้งนึงครับขอบคุณทาง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะกับทีมผู้บริหารแล้วก็ขอบคุณทาง ผู้ที่มาร่วมประชุมสัมมนาครับที่วันนี้นั้นท่านจะได้รับความรู้จากทางคณะวิทยากรอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้เป็นพื้นฐานเพราะหลายครั้งหลายหนที่เราเองเนี่ยสอบถามทางส่วนราชการกับหน่วยงานไม่ทราบครับได้ยินแต่คำว่าเมืองอัจฉริยะแต่ไม่รู้ว่ามันทำกันยังไงคำว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยคืออะไรความหมายคืออะไรหลายท่านยังไม่รู้เลยว่ามีกี่ด้านมีกี่มิติหรือว่าต้องทำอะไรกันบ้างและจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเป็นกระดุมเม็ดแรกต้องเริ่มกันยังไง นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทางอบจ.ที่ได้กรุณาเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องของการขับเคลื่อนโดยเฉพาะยิ่งในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอบคุณทางคณะวิทยากรขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับที่จะได้นำความรู้ที่ท่านได้จากการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ไปใช้ในเรื่องของการพัฒนา ครับตัวท่านเองพัฒนาครอบครัวของท่านหรือว่าพัฒนาองค์กรที่ท่านสังกัดอยู่ครับบัดนี้ได้เวลาพอสมควร ผมขออนุญาตใช้เวลาช่วงสั้นๆนี้เปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงานการจัดทำแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ครับกราบขอบคุณทุกท่านครับ